วันนี้ผมเอาเครื่องนะครับ POWER COMBO นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์สูบน้ำแล้วก็อินเวอร์เตอร์ควบคุมมอเตอร์อเนกประสงค์นะครับ มาเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ วันนี้ผมจะเอาวางไว้กับพื้นก่อนนะครับ เพื่อจะ test งานก่อนก่อนที่จะติดตั้งนะครับ หลังจากนั้นผมจะเปิดแอป แล้วก็สตาร์ทเครื่องเลยนะครับอ่าเดี๋ยวอินเวอร์เตอร์วางไว้ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ผมจะสูบน้ำขึ้นถังแชมเปญนะครับ เป็นประปาหมู่บ้านนะครับ ใช้แผ่นโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเนี่ยเก้าแผ่นนะครับ ซึ่งลูกค้ามีของเดิมอยู่แล้ว แล้วก็มีปั๊มเดิมอยู่แล้ว ปั๊มเดิมเนี่ยเป็นปั๊มยี่ห้อแฟรงกินนะครับ ขนาด สอง นิ้ว สอง แรงนะครับ เป็นปั๊ม single phase ไฟบ้านทั่วไปนะครับผมถ้า พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับ หรือว่าผู้นำหมู่บ้านเนี่ยมีระบบเดิมอยู่แล้วเป็นปั๊ม เอ ซี ไฟบ้าน สองร้อยยี่สิบ โวลต์ทั่วไปเนี่ยอยากจะใช้ระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยก็ใช้อินเวอร์เตอร์ POWER COMBO ของเราเนี่ยเข้าไปควบคุมได้เลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนปั๊มนะครับ ใช้ของเดิมได้เลยนะครับ ใช้ปั๊มเดิมได้เลยนะครับ นี่ครับปริมาณน้ำที่ออกมาเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้ามีปั๊มเดิมอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแฟรงกินเอบาร่า มิตซูบิชินะครับยี่ห้อแพงๆทั้งหลายนะครับ ถ้าอยากจะใช้เป็นโซลาร์เซลล์เนี่ยใช้อินเวอร์เตอร์ของเราได้เลย แอปของเราก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ สามารถเข้าไปดูที่โหมด Setting แล้วก็เข้าไปดูที่โหมดมอนิเตอร์ได้นะครับ ดูว่ามอเตอร์กินกระแสเท่าไหร่นะครับ แผ่นมาเท่าไหร่ แล้วก็โวลต์ของแผ่นมาเท่าไหร่ทำงานที่ ความ เร็วเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อุณหภูมิเท่าไหร่ครับเนี่ยน้ำก็จะไหลประมาณนี้นะครับผม แรงเท่ากับใช้ไฟบ้านทั่วไปนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผม สวัสดีครับ